ดวงวันที่ 2 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้เส้นทางดวงดีมากๆนะครับมีเงินจำนวนมากๆแล้วก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับรายรับรายได้เป็นกอบเป็นกำใครที่รอโชคลาภอยู่ท่านมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งนั้นด้วยนะครับซึ่งจะเป็นวันไหนดีอย่างไรมีมั่นคงมากน้อยขนาดไหน มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์พี่น้องชาววันอาทิตย์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไรรวมทั้งโชคลาภวาสนาด้วยนะครับมาดูกันครับ สำหรับคนที่ เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้มีการเดินทางเปลี่ยนแปลงที่อยู่มีช่วงเวลาที่จะต้องเดินทางไปทำงานไปทำธุรกิจหรือว่าไปท่องเที่ยว นะครับชีวิตช่วงนี้ไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่แต่ว่าโอกาสของท่านยังมีหลายส่วนหลายอย่างที่ดีที่น่าพอใจมากๆนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นชาริออต นักรบ นักต่อสู้ชีวิตของท่านมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงมีการย้ายที่อยู่อาศัยนะครับบางคนก็ออกต่างจังหวัดบางคนไปติดต่อตรงนั้นตรงนี้ไปพบปะกับผู้คนไปเจอญาติผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับในช่วงเวลานี้ก็เป็นธรรมดานะครับไม่เป็นไรนะครับยังสู้กันต่อไปยังเดินหน้าต่อไปได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น1ดาบการตัดสินใจอาจจะมีเรื่องบางอย่างต้องแก้ไขต้องจัดการมีปัญหาบ้างมีอะไรบ้างนะครับซึ่งก็ไม่เหลือบากกว่าแรงยังสามารถจัดการได้รับมือได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับเพราะว่าเรายังมีแนวโน้มที่ดีมีสติปัญญามี ความคิดนะครับมีความพร้อมที่จะจัดการปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของวิถีชีวิตทั่วๆไปนะครับก็ยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะครับประการต่อมาก็ยังเป็นส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินดาบก็ยังเป็นการเดินทางนะครับการสู้กับปัญหาการแก้ไขปัญหาโน่นนี่นั่นต่างๆนะครับเอาถือว่าอยู่ในช่วงของการเดินทางนะครับทำใจให้สบายๆบางคนก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนด้วยก็คงไม่เป็นไรนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นดวงของจักรพรรดินีนะครับอันนี้ร่ำรวยสมหวังมั่นคงนะครับคนที่รอคอยเงินจะมีแนวโน้มที่ดีที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับมีความพร้อมมีความสุขมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์นั่นคือโอกาสของท่านนะครับจะมีโชคมีลาภได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดีมากๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นดวงของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่การที่จะพักผ่อนไปทำงานหรือว่าการไปติดต่อนะครับเจอผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงเวลานี้แต่ว่าอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหาอยู่บ้างนะครับใจเย็นๆด้วยนะครับลดทอนความอารมณ์ที่มันจะใจร้อนลงไปบ้างก็จะทำให้ท่านเดินหน้าต่อไปได้นะครับแก้ไขปัญหาได้มีแนวทางที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับส่วนโชคลาภนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ดีมากๆนะครับท่านจะได้รับความมั่นคงมีการเงินได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูกันว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีการติดต่อการสื่อสารทางด้านออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับคนที่ทำงานทางด้านนี้ใช้สื่อต่างๆยังมีความ รวดเร็วในการติดต่อนะครับการเดินทางการไปพบเจอญาติผู้ใหญ่ความมั่นคงต่างๆก็จะตามมาด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น2ดาบ2ดาบมีการติดต่อการสื่อสารนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับยังสามารถทำได้อาจจะเป็นงานนะครับคนที่ทำงานทางด้านออนไลน์ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะมีร้านค้าออนไลน์การสื่อสารการติดต่อการเจรจาธุรกิจต่างๆยังสามารถทำได้แล้วก็ทำได้ดีรวดเร็วด้วยนะครับเพียงแต่ว่าการติดต่อทั้งหลายทั้งปวงอาจจะมีข้อผิดพลาดถ้าเผื่อว่าเราประมาทไม่ดูแลอะไรให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับจะตกลงจะทำสัญญาใดๆก็ตามขอให้ตรวจสอบไว้ก่อนดีกว่านะครับและที่สำคัญในการเดินทางไปไหนมาไหนการจะทำกิจกรรมอะไร ก็ขอให้ใจเย็นๆลงด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชาถ้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเดินทางการพักผ่อนการไปเจอญาติผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือหรือว่าอะไรก็เป็นกิจกรรมที่ดีเป็นการเติมนะครับเติมพลังงานเติมพลังใจขอพรขอสิ่งที่ดีๆขอความช่วยเหลือซึ่งก็จะมีผลในทิศทางที่ดีที่น่าพอใจตามมาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นราชินี ไม้เท้านะครับราชินีไม้เท้าคือเรื่องของการงานยังมีโอกาสดีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงานยังรักษาระดับของความมั่นคงได้นะครับงานยังดียังมีอนาคตสดใสอยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะส่วน ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น อัศวินถ้วยนะครับเรื่องของความรัก เรื่องของความรักเรื่องของโครงการบางอย่างนะครับอาจจะยังรอคอยนิดหนึ่งนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับอยู่ในช่วงเวลาของการพักดวงของท่านก็อาจจะยังไม่เคลื่อนไหวในเรื่องนี้เท่าไหร่นักนะครับก็ขอให้อดทนรอคอยมีจังหวะดีๆกลับมาเมื่อไหร่ค่อยเริ่มต้นนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารส่วนมากแล้วจะใช้สื่อทางด้านออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับมีการเดินทางไปพบปะญาติผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือว่าหรือว่าทำกิจกรรมดีๆในครอบครัวบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อ โอกาสต่างๆที่จะตามมานะครับแนวโน้มของการงานของท่านยังมีความมั่นคงอยู่นะครับยังมีโอกาสดีๆตามมาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับเพียงแต่ว่าบางเรื่องบางอย่างบางโครงการโครงงานอาจจะต้องชะลอไว้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันยังเดินหน้าต่อไปไม่ได้ในช่วงนี้นะครับคือมีอยู่มีแผนงานมีโครงการอยู่นะครับเพียงแต่ว่าจังหวะนี้อาจจะหยุด รอคอยอดทนนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักอาจจะยังไม่เติมเต็มไม่สมหวังเท่าไหร่นักนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงท่านเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้อดทนรอคอยนิดหนึ่งใจเย็นๆนะครับโอกาสของท่านยังเปิดกว้างขึ้นมาที่จะได้รับความสำเร็จความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองโอกาสเกิดขึ้นมาไม่น้อยทีเดียวนะครับ ใจเย็นๆอดทนรอคอยนิดหนึ่งนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น6ดาบนะครับ6ดาบคือการคลี่คลายสถานการณ์ที่ไม่เคยดี เรื่องอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะผ่านพ้นไปอาจจะเป็นเรื่องของการงานที่ไม่ค่อยดีเรื่องของการเงินที่มันขาดแคลนนะครับเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยถ้าเผื่อว่าท่านมีปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีก็ขอให้อดทนใจเย็นๆนะครับนี่เหตุการณ์ที่ไม่ดีทั้งหลายกำลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น4ดาบก็เช่นเดียวกันนะครับเน้นไปที่เรื่องของสุขภาพกับการพักผ่อนการรักษาการฟื้นฟูนะครับการที่ต้องทำใจเย็นๆในการที่จะรับมือกับเหตุการณ์บางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่พอใจนะครับใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับอดทนรอคอยแล้วทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปสู่จุดที่มั่นคงขึ้นนะครับอดทนนิดหนึ่งนะครับใจเย็นๆด้วยนะใครที่มีปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีก็ต้องระมัดระวังอย่าฝืนตัวเองจนเกินไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับของคนที่เกิดในวันอังคารเป็นดวงจักรพรรดินะครับอาจจะดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองเกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงอะไรเยอะแยะตามมานะครับจะได้เปลี่ยนแปลงงานดีขึ้นได้รับความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูดีขึ้นมากๆทีเดียวนะครับบางคนก็จะมีเจ้านายที่ดีนะครับให้การส่งเสริมมากๆในช่วงเวลานี้นะครับหรือไม่ท่านก็จะเติบโตแข็งแรงมั่นคงขึ้นคนที่ทำงานอาชีพส่วนตัวก็จะขยายโอกาสสร้างโอกาสใหม่ๆต่อจากนี้ไปก็มีแนวโน้มที่ดีมากๆนะครับทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับเอาเงินกำลังจะเปิดเข้ามาด้วยนะครับใครที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังเรื่องของความรักก็มีโอกาสดีๆนะครับคนที่รอคอยความรักอยู่มีแนวโน้มที่จะพบเจอคนที่ท่านรอคอยอยู่ด้วยนะครับคนที่ดีคนที่ใช่คนที่มีความพร้อมสำหรับความรักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็น10ดาบระวังเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้ก็ตั้งแต่ที่แรกอดทนรอคอยใจเย็นๆนะครับจะทำอะไรวันนี้ขอให้ระมัดระวังไว้ก่อนนะครับอย่าเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปอย่าคิดอะไรที่มัน เกินเลยหรือว่าขอบเขตต่างๆคือให้อดทนรอคอยมีจังหวะดีๆแล้วค่อยลงมือทำนะครับรวมทั้งการใส่ใจดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับอดทนรอคอยค่อยๆแก้ไขเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับสุขภาพก็ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้อย่าฝืนอะไรที่เรารู้สึกว่าฝืนไม่ได้นะครับรอคอยนิดหนึ่งโอกาสของท่านคือเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเข้มแข็งความมั่นคงต่อไปนะครับแนวโน้มโอกาสของท่านคือความมั่นคงขึ้นดีขึ้นในเรื่องของการงานก้าวหน้ามั่นคงมีงานมาตลอดในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปมีตำแหน่งมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรี มีชื่อเสียงโด่งดังคนรู้จักเยอะๆการเงินก็จะเติบโตขึ้นมาแบบมั่นคงมีรายรับรายได้เต็มที่นะครับเงินไหลมาเทมานะครับความรักก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนรักหรือว่าตกลงกันได้เข้าใจกันได้นะครับกลับมาประนีประนอมเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมีความสุขในเรื่องของความรักมีครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีมากๆด้วยนะครับแต่ว่าต้องระวังสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้งานเริ่มต้นนะครับมีงานเข้ามาแม้ว่าจะเป็นช่วงหยุดแต่ว่าเรื่องของการงานยังต้องทำยังต้องเดินหน้าต่อไปด้วยนะครับสุขภาพมีการเปลี่ยนแปลงมีสิ่งที่ควรระวังนะครับโอกาสของท่านยังมีเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งทรัพย์สินเงินทองด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น9ไม้เท้านะครับเอางานนะครับงานยังวนเวียนอยู่ในวงจรชีวิตของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรมีโอกาสเข้ามาตลอดนะครับไม่เป็นไรเป็นวันหยุดก็ยังทำงานได้นะครับอาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์งานช่วงเวลาสั้นๆรับผิดชอบตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะอยู่นะครับในช่วงนี้ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเดทนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความสูญเสียความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับจะเดินทางจะไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยนะครับเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เกิดขึ้นดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะมากน้อยอย่างไรก็ดูแลตัวเองไว้ก่อนดีกว่านะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น7ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานยังมีโอกาสดีนะครับที่ท่านจะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านการคัดเลือกแล้วทำงานดีขึ้นผ่านการแข่งขันที่มีคู่แข่งค่อนข้างจะเยอะสุดท้ายแล้วนะครับท่านยังเป็นผู้มีโอกาสจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนของโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง มีโอกาสดีๆหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับเป็น8เหรียญนะครับเรื่องของการเงินนะครับมีเงินเข้ามานะครับพี่น้องชาววันพุธครับมีโชคมีลาภจากอาชีพเสริมอาชีพพิเศษเป็นประสบการณ์พิเศษหรือว่าเป็นความรู้ความสามารถเฉพาะตัวของท่านนะครับก็จะทำให้ได้รับเงินจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธการงานยังมีความก้าวหน้ายังมีงานเข้ามาตลอดโดยเฉพาะงานที่เป็นงานฟรีแลนซ์นะครับเป็นงานที่ต้องแข่งขันกันเยอะๆท่านมีโอกาสที่จะทำงานขยายโอกาสสร้างโอกาสต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเรื่องของสุขภาพควรใส่ใจเป็นพิเศษด้วยนะครับเรื่องของโอกาสความร่ำรวย โชคลาภวาสนายังมีการเงินที่จะหมุนเข้ามาจากอาชีพเสริมรายได้พิเศษต่างๆเหล่านี้กำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ใจเย็นๆนะครับมีปัญหาต้องแก้ต้องดูแลนะครับเรื่องลูกหลานเรื่องบริวารอะไรอย่างนี้แต่โอกาสของท่านคือเติบโตไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงพัฒนาดีขึ้นรวมทั้งจะมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น3ดาบนะครับวันนี้เรามัดระวังเรื่องของอารมณ์ ไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับการติดต่อการพบปะกับผู้คน การที่จะตกลงเรื่องอะไรก็ตามนะครับวันนี้ขอให้ใจเย็นๆนะครับใจร้อนจะส่งผลกระทบต่อส่วนอื่นๆนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ดีใจเย็นที่สุดนะครับวันนี้จะพบปะกับผู้คนก็ต้องระวังด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือดาบอันนี้ก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาของลูกหลานบริวารคนที่เรารับผิดชอบนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีอาจจะมีพฤติกรรมมีเรื่องบางอย่างที่เราจะต้องแก้ไขนะครับก็ต้องเน้นไปที่คำว่ามีความรักมีความเมตตาใจเย็นๆแล้วท่านก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ไม้เท้าอันนี้จังหวะของชีวิตเริ่มเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงนะครับก้าวหน้ามั่นคงขึ้นนะครับการพบเจอกันการคุยกันมีแผนงานมีเรื่องของการงานต่อไปด้วยนะครับบางคนก็จะถือโอกาสเรียนรู้บทเรียนต่างๆพัฒนาอาชีพตัวเองดีขึ้นมีข้อตกลงมีสัญญามีการเจรจาตกลงเรื่องของการงานตามมาด้วยของการเงินก็จะตามมาด้วยนะครับรายรับรายได้ดีขึ้นคนที่รอคอยความรักมีแนวโน้มที่ดีที่จะได้พบเจอสมหวังในเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นราชาเหรียญนะครับร่ำรวยมีเงินเข้ามานะครับใครที่รอคอยการเงินอยู่จะมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับรายรับดีมากๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ใจเย็นๆอดทน เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของการพบปะกับผู้คนเรื่องอะไรก็ตามนะครับวันนี้ขอให้ตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่นไว้ก่อนการแก้ไขปัญหาเรื่องของเด็กๆลูกหลานก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของ กิจกรรมที่เราจำเป็นจะต้องทำนะครับก็ขอให้ใช้ความรักความเมตตาด้วยนะครับโอกาสของท่านยังมีเข้ามาตลอดงานก็จะเติบโตขึ้นมีการคุยมีการสัญญาใหม่ๆเข้ามามีข้อตกลงที่ดีๆการเงินของท่านก็จะหมุนเข้ามาด้วยนะครับความรักก็มีโอกาสดีนะครับที่จะสมหวังนะครับโชคลาภมีเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงท่านวันนี้เป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้เงินมามากมายทีเดียวนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น9เหรียญนะครับอันนี้เรื่องของการเงินมาก่อนนะครับการลงทุนการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆวันนี้นับเงินอย่างเดียวนะครับติดต่องานติดต่ออะไรวันนี้ดีมากๆนะครับสุภาพสตรีชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับเอาทำงานติดต่องานเจรจาเรื่องของการเงินจะดีเยี่ยมนะครับผลประกอบการต่างๆนับได้นะครับนับได้มีเงินเข้ามาเยอะแยะทีเดียวนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2ก็ขยับมาเป็น10เหรียญนะครับเอารวยรวยแล้วก็รวยอีกได้นะครับมีเงินเข้ามาตลอดครอบครัวสมบูรณ์ดีเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันประคับประคองกันได้ทุกอย่างกำลังเดินหน้าต่อไปนะครับครอบครัวบางครอบครัวก็จะมีลูกหลานเล็กๆเข้ามาเป็นสายใยเป็นตัวเชื่อมโยงทำให้กิจกรรมต่างๆเติมเต็มความสมบูรณ์เข้ามามีทั้งงานมีทั้งเงินมีความรู้สึกดีๆมีความสุขในครอบครัวตามมาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นราชินีเหรียญนะครับ รวยมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับดีใจด้วยกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่วนเวียนเข้ามานะครับหมุนเข้ามาไหลเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็หมุนเข้ามาด้วยคำว่าการเงินที่ดีตามมาตลอดในช่วงนี้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภวาสนาโอกาสเป็นอย่างไรนะครับดีแล้วดีอีกต่อไปหรือไม่มาดูกันครับเป็น3เหรียญมีโชคด้วยนะครับโชคก็คือว่ามีเซนส์มีสัญชาตญาณมีรายรับที่เกิดขึ้นมาจากการลงทุนน้อยๆแต่ว่ามีผลประกอบการที่ดีมากๆด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับมีโชคมีลาภการเงินก็ยังตามเข้ามาสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้เป็นดวงที่ดีมากๆในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับทุกอย่างกำลังเปิดเส้นทางที่ดีการคุยกันการตกลงการเจรจาต่างๆดีมากๆนะครับพบปะกันในเพื่อนฝูงญาติมิตรครอบครัวก็จะมีส่วนที่ดีๆนะครับอันนี้ทั้งแจกทั้งรับทั้งหมุนเวียนตลอดเวลาของทรัพย์สินเงินทองรวมทั้งมีโชคมีลาภของการเงินได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงอยู่ในช่วงเวลาของ ขาขึ้นนะครับเอาดีนะครับเติบโตขึ้นพัฒนามั่นคงขึ้นสิ่งใดที่ควรจะได้รับก็จะได้รับโอกาสนั้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น6ไม้เท้านะครับอันนี้เป็นการพัฒนาการที่ดีสำหรับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับเรื่องงานก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตขึ้นมีความก้าวหน้าสำหรับคนที่รอคอยงานก็ต่อจากนี้ไปก็จะมีงานทำเข้ามาด้วยนะครับพัฒนาอาชีพได้แบบมีความมั่นคงการเงินก็จะหมุนเข้ามามีรายรับมีค่าตอบแทนมีกำไรจากการทำธุรกิจต่างๆคืออยู่ในช่วงเวลาของการเงินที่ดีไม่น้อยเหมือนกันนะครับความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังพบเจอกันคุยกันตกลงกันมีทิศทางของความรักที่น่าพอใจในอนาคตนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น9ถ้วยนะครับวันนี้อยู่ท่ามกลางคนเยอะๆด้วยนะครับมีงานเลี้ยงการติดต่อกับผู้คนมีความสนุกสนานมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเนื่องกันมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเวลาที่เราอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆระวังไว้ด้วยนะครับนิดนึงนะครับใจเย็นๆด้วยนะครับอย่าเผลอจนที่เราอาจจะทำอะไรด้วยความประมาทนะครับพลาดพลั้งมาก็จะมีผลต่อสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น justice นะครับเรื่องของความยุติธรรมสิ่งที่ควรจะได้ผลอะไรต่างๆที่เราคิดว่าเราทุ่มเทไปสุดๆแล้วเราถึงเวลาที่เราจะได้รับ อะไรดีๆตอบแทนมาในช่วงในเวลานี้นะครับก็เปิดกว้างขึ้นมาแล้วนะครับนอกจากนี้ผู้ใหญ่ยังให้โอกาสให้การสนับสนุนให้ทิศทางแนวทางให้ข้อแนะนำที่ดีๆเรื่องของการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาททั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รับโอกาสแก้ไขให้ถูกต้องดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็น8ไม้เท้านะครับโอกาสของท่านมีโชคมีลาภจะได้อสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้นะครับเรื่องที่ดินเรื่องบ้านเรื่องอะไรต่างๆเป็นผลที่ดีมากๆนะครับมีโชคมีลาภเข้ามานะครับเชื่อมโยงกับเรื่องของการงานการต่อเติมการขยายโอกาสต่างๆก็จะดีมากๆเช่นเดียวกันครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ดวงของการงานการเงินด้วยความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจจะเติบโตพัฒนาคนที่รอคอยโอกาสต่างๆก็จะสมหวังสิ่งใดที่ควรจะได้รับก็มีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งนั้นนะครับผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนให้แนวทางให้ข้อแนะนำการแก้ไขกรณีพิพาทบาดหมางทั้งหลายทั้งปวงก็จะผ่านพ้นไปได้ในช่วงเวลานี้อยู่ท่ามกลางคนเยอะๆมีงานเลี้ยงงานอะไรก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับส่วนโอกาสนะครับมีโชคมีลาภเรื่องอสังหาด้วยนะครับจะได้ ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสต่างๆด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณดูควบคู่กันไปด้วยนะครับในช่วงเวลาของการต้องหยุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวก็ขอให้มีความสุขมีความสมหวังนะครับมีความร่าเริงนะครับจะทำอะไรก็ขอให้ลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผ่านพ้นอุปสรรคในการเดินทางขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ